ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานเสาธงนะครับวันศุกร์ที่สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับก็มีซองคู่เอกมาให้ทุกคนรับชมรับฟังนะครับข้อมูลเน้นๆจากเซียนฟลุ๊กนะครับตรงจากสนามนะครับพบกันคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับ โคโนตเดชนารินนะครับหรือว่าไอยอนนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งล่าสุดเสมอเสาธงนะครับตัวนี้ชนแทงปลายยอดจัดนะครับเพราะว่าโคลูกด่างเป็ดเอกหรือว่าลูกไดนาแช่งนะครับตัวนี้อายุห้าปีหัวไม่ทายาทเป็ดอ่าวไทยนะครับตัวนี้ชนกบเครื่องนะครับวางสามสิบนะครับ คู่นี้แสนพวกไฮไปต่างไอยอดนะครับส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับโคลังซาดการกล้วยนะครับหรือว่าทายาทเป็ดห้วยยานะครับตัวนี้เป็นหัวไม้นะครับวางจนเรื่อยๆขึ้นบนขาคอต่อข้างนะครับเพราะว่าโคลังซาดไมอามี่หรือว่าไอ้กุ้งส้มนะครับตัวนี้เป็นหัวไม้อายุหกปีทายาทไอ้กลากนะครับวางยี่สิบชนรุ่นนะครับ
คู่นี้เสียทุกให้ไปทางไอ้กุ้งส้มนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปด้วยนะครับที่เด็ดวัวชนจากเซียนฟลุ๊ก